CIP นี้เน้นไปที่ของกินของกินแล้วก็ของฝากครับ เน้นกินจริงๆครับสำหรับทริปนี้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะเดินทางกลับกันแล้วครับ ไปเตรียมตัวซื้อของฝากกัน ไปกันครับ พบกับSEAYAแล้วครับ วันนี้วันที่
7
วันนี้เราจะไปกันที่ไหนบ้าง
จะไปซื้อของฝากไปหาของกิน แต่มันเยอะมากพูดไม่หมด เดี๋ยวค่อยไปดูแล้วกัน
<laughs> ไปดูที่หน้างานเนาะ
แต่วันนี้พยากรณ์คือฝนตกทั้งวัน
วันนี้เย็นๆหน่อยนะทุกคนนะ แล้วก็
เย็นอะขนลุกเลยอะ
น่าจะไม่มีแดดเลยครึ้มๆมากนะ เย็นลมเย็นมา
แต่เช้าเลยเนาะเมื่อวานเวลานี้แดดแรงและร้อนมาก
ใช่ ใช่ครับ ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราวันนี้อย่าลืมกด
กดไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยไปวันนี้ไปซื้อของกัน
เย้ โอ้ คนเยอะเลย
เราจะไปทางออกที่
3
นูกัตแครกเกอร์เจ้านี้ชื่อว่ามิมี่แครกเกอร์ครับ ต้องขอบอกว่าเจ้านี้อร่อยที่สุดที่เราเคยกินมาแล้วครับ ตอนแรกเรากะว่าจะซื้อมาชิมกันแค่กล่องเดียวนะครับ ถ้าไม่อร่อยก็พอกันแค่นี้นะครับ แต่พอได้ชิมคำแรกไปแค่นั้นแหละครับ กลิ่นหอมของต้นหอม ความเค็มของแครกเกอร์ตัดกับความหวานของนูกัตได้อย่างลงตัวพอดิบพอดีนะครับ ต่างคนต่างมองตากันแล้วก็รีบไปต่อแถวเพื่อซื้อกลับบ้านกันเลยทีเดียวครับ
นูกัตแครกเกอร์ร้านนี้เขาทำสดใหม่นะคะ เก็บได้ไม่นานมาก อย่าซื้อเยอะเกินไปนะ และถ้าเอากลับมาประเทศไทยที่อากาศร้อนๆนะคะ ตัวนูกัตละลายแน่นอนค่ะ คนขายเขาแนะนำให้คว่ำหงายกล่องเรื่อยๆนะคะ ตัวนูกัตจะได้ไม่ไหลไปกองอยู่ที่เดียวค่ะ
หลังจากเราได้แครกเกอร์มานะครับ เดี๋ยวเราไปซื้อกาแฟ เอาแครกเกอร์มากินกับกาแฟครับ แนะนำเลยนะครับ กาแฟ Two Shot ราคาย่อมเยานะครับ ฝนตกแล้วนะ แต่ว่า เราก็ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคใดๆ เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อ ต้องกางร่มกันแล้วครับ แล้วเราก็มาถึงที่ร้านแล้วนะครับ ร้านเสี่ยวหลงเปาร้านนี้เป็นร้านที่ชาวไต้หวันแล้วก็นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นชาวเกาหลีต่างแวะเวียนมานะครับ ส่วนคนไทยเนี่ยจะมีน้อยมากนะครับ ตอนเดินมานะครับก็ว่าเอ๊ะทำไมคุ้นๆจังนะครับ ร้านนี้อยู่ใกล้ๆกับพิพิธภัณฑ์เจียงไคเชกครับ ไปถึงที่ร้านแล้วนะครับ ต้องลงชื่อจดไว้ด้วยนะครับ พวกเรามาถึงตอนที่ร้านยังไม่เปิดนะครับ ก็ดูเมนูจากหน้าร้าน แล้วก็ดูพ่อครัวทำอาหารผ่านจากกระจกตรงนี้เพลินๆไปก่อนนะครับ ถึงเวลาที่ร้านเปิดนะครับ พนักงานจะมาเรียกให้เราไปนั่งที่โต๊ะเองนะครับ ในร้านเขาจะกำหนดขั้นต่ำในการสั่งอาหารไว้ต่อคนต้องไม่น้อยกว่า 210 ดอลลาร์ไต้หวันนะครับ แต่อย่างพวกเราแล้วกฎข้อนี้น่าจะข้ามไปได้เลยนะครับ เพราะยังไงก็เกินอยู่แล้ว สั่งอาหารเรียบร้อยแล้วน้ำชาที่นี่ฟรีนะครับ สามารถบริการตัวเองได้เลย จะยกเป็นกาหรือว่าเป็นแก้วได้เลยนะครับ แต่ถ้างงๆแบบพวกเราเข้าไปเนี่ย พนักงานก็จะเข้ามาแนะนำให้อยู่นะครับ ส่วนน้ำจิ้มที่นี่หลากหลายนะครับ มีหลายแบบให้เลือกตามป้ายแล้วก็ตามรูปได้เลยครับ ชอบแบบไหนจัดได้ไม่อั้นเลยครับ สำหรับเมนูที่เราสั่งก็จะมีซุปเสฉวน ตัวซุปก็จะออกเปรี้ยวๆนะครับกะหล่ำผัดน้ำมันอะไรสักอย่างหนึ่งครับ เราหลงกลพนักงานแค่เขายกนิ้วโป้งให้ เราก็อ่ะเอามาเลย แต่จริงๆแล้วรสชาติธรรมดานะครับ เมนูนี้ข้ามได้ครับ เอ็นตุ๋นมะเขือเทศครับ เมนูนี้ดี ตัวเอ็นละลายในปาก เสิร์ฟมาเป็นหม้อไฟควันฉุยมาเลยครับ เมนูถัดมาเซียวหลงเปา ของเจ้านี้จะมีกลิ่นถั่วเหลืองหน่อยนึงนะครับ ใครที่ไม่ชอบผ่านได้ครับ อีกเมนูคือเกี๊ยวซ่าทอดมากรอบๆ รสชาติกลมกล่อมครับ มาที่ของหวานกันครับ แพนเค้กไส้ถั่ว หวานไม่มาก ตามด้วยชาร้อนๆนี่อร่อยลงตัวเลยครับสำหรับร้านเนี้ยราคากลางๆครับ แล้วก็รับบัตรเครดิตด้วยนะครับทุกคนสำหรับใครที่ผ่านมาพิพิธภัณฑ์เจียงไคเชกนะครับ สามารถแวะมากินที่ร้านนี้ได้เลยนะครับ
ทั้งที่ชอบไม่ชอบเจียงไคเชกนะ ซากุระที่เจียงไคเชก นี่
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is
วันนี้เป็นวันแห่งการซื้อของกลับไปกิน ร้านนี้แม่อยากมา เป็นอะไรนะ
ซันเค้ก
ซันเค้กร้านชื่อลิชี่ อันนี้ mooncake โอ้โห อันนี้ที่อยากมาซื้อคือ ซันเค้ก คาราเมลแพนเค้ก โอ้แล้วก็มีพาย อันนี้ ชอบตัวนี้กันก็เลย หยิบเลย มีอายุถึง 16 เดือน 3 ก็ได้ประมาณ 15 วัน Do you accept card? เรียบร้อย โดนไป 360ไป แม่จำซันขึ้นไปก่อน
เราลงที่สถานีนี้นะครับไทเปซิตี้มอเตอร์ ครับ เพื่อมาซื้อ ขนมสับปะรดนั่นเอง
นี่นะ ดูคิว เพิ่งเคยเห็นร้านของฝากที่ต้องต่อคิว มีคิวมาถึงตรงนี้ เนี่ยมันจะต้องแบบรอคนออกแล้วก็ ถึงจะเข้าไปได้ มีมากกว่า ที่เรารู้นะ พวก pineapple มีแครนเบอรี่ด้วย มี egg yolk ด้วย mooncake อุ้ย nougat นั่นไง ได้ข้าวแล้ว โอ้หอมเลย เฮ้ย นี่ไง นี่360อันใหญ่ เออ
ที่ไหน300
จริง
ถูกกว่าร้านเมื่อกี้อีก
Family Mart 300อันนี้210
โอ้คนเลยมากันนะ
อันนี้ก็180เขาจะมี display ให้แล้วก็หยิบใบใช่ปะ ติ๊กหยิบจากตรงนี้เหรอ
ใช่ใช่
อ๋อหยิบจากตรงนี้ทางเข้าเลย ก็คือดูตรงนี้แล้วก็ไปสั่งที่แคชเชียร์
มีไส้สตรอเบอรี่ไส้แคนตาลูปก็มีนะครับ มีไส้แล้วฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกโทริยากิก็มี เขาจะบอก shelf life ด้วยว่า มีกี่วันนะ
ใช่เราก็ดูชื่อใช่ป่ะอย่างสมมติอันนี้ nougat cracker green onion ก็ nougat cracker ชื่อเหมือนกันเลย อยู่ได้40วันก็เลือกว่า12หรือ24ชิ้น
อืม
แล้วก็ใส่จำนวนไป
อืม
จบ นี่ ขนมหน้าแตก28เธอเอาปะ นี่ แล้วก็เนี่ยถ้าใครแบบอยากลอง15บาท15เหรียญ ใช้บัตรได้ยูทิปได้
1903นะทุกคนนะใช้ยูทิปได้ ใช่แล้วไป
นี่ขนาดซื้อไม่เยอะนะ
<laughs>
ถ้าใครจะมาแล้วไม่อยากเสียค่าถุงอ่ะ ก็เตรียมถุงใหญ่ๆมา นี่ถ้ามองจากตรงนี้ก็คือร้านสีแดงๆตรงนั้น คนเยอะมาก น่าจะเป็นอันที่ขายดีมากๆ
วันนี้เรามากินกันที่ร้าน
365
<laughs> เดินตากฝนมานะ
อยู่ในซีเหมินเลยอ่ะ
ใช่
Hot Star Chicken อยู่ตรงนั้นอ่ะ วิธีสั่งอาหารก็คือเทียบรูป แล้วก็เทียบตัวอักษร ว่าตรงกับนี้ไหม
35 55
ตลกอ่ะ เมนูมีภาษาอังกฤษให้จริงๆ
แต่ในนี้ไม่มี
ตอนสั่งอ่ะควรจะมีให้ด้วย หมาทำอาหารวันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวนะครับก๋วยเตี๋ยวเนื้อลูกชิ้นเนื้อ มีข้าวผัดที่หอมมากนะ อันนี้เส้นหมี่ แล้วอันนั้นเหมือน
เป็นหอย
อ๋อเป็นหอย
oyster
อาจง
เดี๋ยวมีอีกเมนู
แล้วอันนี้ไหว้เจ้า
ไหว้เจ้า
เจ้า
ปักธูปนี่พร้อมใช้งาน
เล็กเวอร์ ข้าวผัด
น้ำซุปร้อนๆทุกคน แต่ว่ามันจะ ไม่นัวเหมือนที่ไทยนะ
ไม่
มันจะจืดๆหน่อยนึง
ข้าวผัดหอม แต่สไตล์ที่เนี่ยเขาจะไม่แบบกินรสจัดอะ มันจะแบบจืดๆแต่มันหอมอะ
ตรงเหยียบกลางกันได้ไหม ที่นั่นไหม
อร่อย
มองกล้องหน่อย
รสชาติไม่เหมือนที่ไทยนะ
ล่ะ
แต่ว่าอร่อย นุ่มๆ
ทุกคน เดี๋ยวเราไปต่อไก่ทอดนะ
โอเค Hot Star Chicken
ไก่ทอดฮอตสตาร์
ร้านตะกี้ใช้ได้นะ อันที่กินแล้วอร่อย ก็คือข้าวหน้าหมูอะชอบ ก็หอยทอด ก๋วยเตี๋ยวก็ใช้ได้เนาะถ้าหนาวหนาว
โอเค นี่คิวไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ หาคิวก่อน
อันนี้100อันนี้คิว อ๋อเขาจะถามว่า spicy ไหม เรา spicy ไหมเธอ Spicy จ้า นี่ spicy
ใหญ่ๆเลย
Thank you ว้าว
ได้มาแล้วไก่
นี่ ร้อนๆเลย อันนี้เป็นแบบ spicy นะ ก็คือใส่ผงพริก
อืม
อืม อืม
ไงบ้างอร่อยไหม
อร่อย
สมคำล่ำลือไหม
อืมอืมมันกรอบมากแล้วก็ เนื้อมันมีรสชาติอะจุยซี่เออ อร่อย แต่ว่าถ้าใครไม่ชอบเผ็ดก็ไม่ต้องใส่ผงก็ได้กลิ่นมันแรงอยู่นะ กลิ่นพริกอะ มาไต้หวันก็ต้องกิน
啊，这样子跳舞的起来行了。
อืมอืม เนื้อฉ่ำๆเลยนะ
ทำจริง ตอนนี้เรา
มาต่อทีมผู้ถังที่มองมาหลายวัน เนี่ย ดูคิว
ดูคิวนะทุกคน ฝนตกก็ยังต่อคิวกัน ว่าเรา
ว่าเราเอง
กัน เดี๋ยวจะสั่งอะไรกันบ้างครับ
จะสั่ง original ที่เป็นนมสันละเหมือนกัน
original
อยากลองอัน original รอดู ถ้ามี green tea black tea คิวเฮ้ย อันนี้เยอะกว่าขอเธอนี่ เฮ้ยเร็วนะพอสั่งปุ๊บก็ได้เลยอินปุยทังเย้ น้องบนกินหน้าก่อนนัวมาก น้องคนเท่าไหร่นะ18 รอบ18แล้ว นัว มาถึงไต้หวันก็ต้องมาลอง ทุกคนตอนนี้เราไม่ไหวแล้วจะต้องกลับที่พักกันแล้ว
ใช่กลับไปพักกันก่อนนะวันนี้นะ เที่ยวมาหลายที่กินมาหลายอย่างมาก
จริง เหนื่อยล้ามากเพราะว่าพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้ายแล้วทุกคน
ใช่
ตอนแรกจะพยายามเดินซีเหมือนติงให้ถึงดึกๆแต่ว่าสภาพร่างกายไม่ไหวแล้วปวดเมื่อย
ไม่ไหวแล้วจริง
ตอนนี้เราก็อยู่ซีเหมือนติงก็เลยจะมาปิดคลิปของวันนี้ที่นี่เลย
ใช่ครับ โอเค ถ้าใครชอบคลิปของพวกเราวันนี้อย่าลืมกด
ไลค์ Subscribe กดกระดิ่ง
เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วย วันนี้พวกเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พรุ่งนี้เจอกันใหม่
See ya.
แล้วเจอกัน บ๊ายบาย EP หน้าเราต้องกลับกันแล้ว แต่ไฟบินเป็นช่วงเย็นๆครับ นั่นแสดงว่าพวกเรายังมีเวลาให้กินอีกเยอะแยะเลยครับ ตามพวกเราไปกินอาหารเช้าแสนอร่อย บะหมี่หมูเนื้อโคตรฟิน ไก่ทอดหมึกทอด ชานมไข่มุก ซาลาเปาอบโอ่งเจ้าดัง ปิดท้ายโดนัทแสนอร่อย ที่พวกเราเคยกินกันวันแรกครับสียาแล้วเจอกัน